เมื่อคุณสนุกไปกับการแก้ปัญหา คุณจะค้นพบว่าในรายละเอียดของปัญหานั้นๆ มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้และค้นพบอะไรบางอย่าง ที่คุณอาจจะเคยมองข้ามมันไป นี่แหละเสน่ห์ของการแก้ปัญหา วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราทำอะไรบางอย่างแล้วเราเกิดปัญหาขึ้น แล้วจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหานั้นๆ ใช่ไหม นั่นแหละเพื่อนๆ การแก้ปัญหาแต่ละครั้งที่เราได้เผชิญกับมัน มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยที่ทำให้เราได้มองเห็นน่ะ ที่มันเปิดโลกทัศน์ของเราให้กว้างมากขึ้น มันเหมือนกับตัวของเราเคยเป็นวงกลมเล็กๆ แต่เมื่อเราเจอปัญหาเข้ามาปุ๊บ เมื่อเราแก้ปัญหานั้นได้ ตัวของเราจะกลายเป็นวงกลมที่ใหญ่ขึ้น แล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพื่อนๆ มันเหมือนกับเราพัฒนาตัวของเราเองมากขึ้น เราเจอปัญหานี้ เราแก้มันได้ เราพบ skill ที่มากขึ้นของเรา เราพบความรู้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราพบหลายสิ่งหลายอย่างเลยเพื่อนๆ จากปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ถ้าเราเอาแต่หลบเลี่ยงปัญหา เอาแต่ไม่อยากที่จะเผชิญกับมัน เราจะไม่ได้พบเจอกับสิ่งเหล่านี้เลย ซึ่งถ้าเราไม่ได้พบเจอกับมัน วงกลมเล็กๆของเรามันก็ยังคงเป็นวงกลมเล็กๆเท่าเดิม เราจะไม่มีวันขยายศักยภาพของเราให้มันกว้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นจงวิ่งเข้าใส่กับทุกสิ่งที่คุณกำลังเจอ ขอให้คุณรู้สึกไว้เลยว่า มาสิ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม เข้ามาฉัน ฉันพร้อมที่จะแก้ไขมัน ฉันพร้อมที่จะพบเจอ เพราะปัญหาจะให้อะไรบางอย่างกับฉันเสมอ จงพาตัวเองเข้าไปเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้ได้มากขึ้น เพิ่มเติมศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้น ในชีวิตเราอาจจะแค่ได้เจอกับสิ่งต่างๆ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ แค่นี้ก็อาจจะเพียงพอแล้วก็ได้นะ มันเหมือนกับเราสนุกไปกับการเรียนรู้ นี่มันก็อาจจะเป็นคำตอบของใครหลายคนด้วยเช่นกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันอยู่เสมอนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย โอเค ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย อันยอง